สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ขอพูดถึงเรื่องเทพบุตรจุติมารักหน่อยนะคะ ก็ดูแล้วก็เพลินๆดีค่ะ เป็นแนวเซียนเซียนะคะ นางเอกนั้นสวยมาก พระเอกก็หล่อมาก แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะคะ ก็มีสีสันแล้วก็เรียกได้ว่าสวยแล้วก็หล่อกันทุกคนแล้วกันค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ต้องมาพูดถึงท่านแม่ของหนานเหยียนนางเอกของพวกเรานะคะ เรียกว่าท่านแม่หนานละกันค่ะ คือในนิยายเนาะนิยายที่เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกท่านแม่ว่าหนานฟังจู่นะคะ ส่วนในละครจะเรียกส่วนใหญ่เรียกชื่อเป็นหนานเหราแล้วกันเดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนๆจะงง ก็ขอเรียกเป็นนะคะแอดหวานขอเรียกเป็นคุณแม่หนานแล้วกันจะได้ง่าย ๆดีนะคะสำหรับคุณแม่หนานนั้นนะคะ ชีวิตยิ่งกว่านางเอกคือยิ่งกว่าลูกอีกนะคะ คือมีเรื่องราวของความรักเยอะมาก มีเรื่องราวพัวพันกับชายหนุ่มนะคะ มากหน้าหลายตาค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านแม่นี่ก็จะต้องจากนางเอกของพวกเราไป แล้วก็เรียกได้ว่าจากไปอย่างกระทันหันเลยนะคะ เพราะว่าเสียชีวิตไปแบบที่นางเอกก็ไม่ได้เตรียมใจเลยค่ะ ต่อไปนี้ก็จะไม่ได้เจอท่านแม่ของนางอีกแล้วนะคะแต่ถ้าถามว่าท่านแม่รู้ไหมว่าท่านแม่กำลังจะแบบถึงจุดจบของชีวิตแล้วนะคะ จุดจบกำลังมาถึงเนี่ยท่านแม่หนานรู้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะตัวของแม่เองก็มีความลังเลเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะจะปล่อยหนานเหยียนไปดีหรือว่าจะยังไงดีนะคะ เหมือนกับชีวิตที่แบบใช้มาแบบจะเลือกเป็นแบบอยู่สันโดษดีกว่านะคะ แล้วก็สิ่งนี้คือมีความกังวลเกี่ยวกับตัวของลูกสาวนั่นเองค่ะแต่ว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองมีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ แล้วก็หัวใจก็มีความแตกสลายก็เคยมาแล้วนะคะ แล้วก็เก่งทุกอย่างไม่ว่าจะแบบไม่มีใครสามารถจะหยุดนางได้จากการเล่นการพนันการดื่ม แล้วก็การสนุกสนานกับชีวิตในทุกวัน แต่ว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ชีวิตในอดีตของคุณแม่หนานนั้นก็โอ้โหเรียกได้ว่าสาหัสอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคุณแม่หนานนั้นนะคะ ก็มีลูกสาวเพียงคนเดียวก็คือลูกสาวที่เป็นนางเอกก็คือหนานเหยียนนี่เองนะคะต่อมานะคะก็ไว้ใจตัวละครจี้หยางอีกนะคะ ให้คือได้รับความไว้วางใจจากตราประทับทางวิญญาณเอาไว้ ซึ่งนางก็ได้รับการคุ้มครองนะคะ จากผู้ชายถึง2คนด้วยกัน คนหนึ่งก็เป็นทายาทของราชามังกร แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ก็เป็น ราชวงศ์เป็นราชวงศ์ของปีศาจ เพราะว่าจริงๆแล้วทางกลุ่มของนางเอกอะค่ะ ทางกลุ่มของท่านแม่หนาน แล้วก็นางเอกหนานเหยียนของพวกเรานั้นอยู่ในกลุ่มของปีศาจนะคะหนานเหยียนนั้นเป็นผู้สืบทอดนะคะ ฉีฟู่เจ้าเยซูค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนกับ พลังนะคะ แบบโบราณ <laughs> พลังแบบโบราณนะคะ หลังจากที่หลบหนีมาเนี่ยก็ มีเรื่องราวมาเรื่อยๆซึ่งก็เป็นปมของเรื่องอยู่นะคะแล้วก็ตัวของฉายานะคะปีศาจเนี่ยก็คือเป็นเจ้าแม่กวนอิมโลหิตนะคะก็จะมาสายพุทธเช่นเดียวกันอันนี้หวานเล่าเสริมในนิยายต้นฉบับไปด้วยนะคะ <laughs> เขาจะแบ่งแบบชัดเจนเขาจะบอกมาเลยว่าสายปีศาจในเรื่องนี้สายของนางเอกของพวกเรานั้นก็เป็นสายของพุทธศาสนานะคะไม่ต้องตกใจนะคะการได้ยินว่าแบบในนวนิยายจีนเราเอาพุทธศาสนามาอยู่ในฝ่ายมารเนี่ยส่วนใหญ่เขาจัดอย่างนี้แหละเพื่อนๆ <laughs> เขาจัดอย่างนี้นะคะแล้วก็จัดฝ่ายของเต๋าแล้วก็ขงจื้อนั้นให้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝ่ายของพระเอกอยู่อะไรประมาณนี้พระเอกนางเอกนะคะแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ก็คือให้นางเอกของพวกเรานั้นอยู่ ในเส้นทางของพุทธศาสนาแล้วก็ใช้ชื่อนะคะฉายาเก่าคือเจ้าแม่กวนอิมโลหิตนะคะอันนี้ก็คือสืบทอดนะคะมาจากตัวของท่านแม่นางเอกด้วยเพราะว่าท่านแม่นางเอกเนี่ยเป็นถึงลูกสาวเนาะของ Red Emperor นะคะจักรพรรดิสีชาติใช่ไหมศัพท์ไทยถ้าแอดวานก็เป็นจักรพรรดิแดงนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะก็เป็นลูกสาวของจักรพรรดิสีชาติละกันค่ะเขาชื่อว่าหนานเจียอินนะคะก็มีอำนาจทางการทหารแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นจักรพรรดิที่แบบอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นต่อมานะคะก็เกิดศึกขึ้นแล้วก็ได้ทำลายแบบอาณาจักรปีศาจไปค่ะก็ใช่แล้วนะคะเหล่าบรรดาอาณาจักรจิ้งจอกด้วยนะคะจิ้งจอกน้อยอินเซียแล้วก็แบบก็ต้องถูกผนึกเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มี ตำหนักเนาะพระราชวังจักรพรรดิสีชาตินะคะซึ่งเป็นปีศาจอันนี้เป็นฝั่งปีศาจนะคะจากนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายล้างค่ะทางด้านของปีศาจจึงเสนอนะคะให้องค์หญิงแห่งราชวงศ์ปีศาจเนี่ยแหละมีสัมพันธไมตรีอันดีเลยนะคะก็แต่งงานกับท่านจักรพรรดิสีชาติแล้วทีนี้ก็เลยได้ลูกมาคนหนึ่งก็กำเนิดลูกสาวเพียงแค่คนเดียวของพวกเขาก็ชื่อว่าหนานเหราเนี่ยแหละค่ะหรือว่าแม่หนานนะคะหนานฟังจูนี่เองจากนั้นจักรพรรดิสีชาตินะคะก็ให้ความสำคัญแล้วก็รักลูกสาวคนนี้มากๆรักหนานเหล่ามากๆเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังให้อะไรนะฟีนิกซ์ปีศาจนะคะเอามาไว้ด้วยแล้วก็ให้หัวใจปีศาจเอาไว้อีกด้วยเพื่อเอามาปกป้องนะคะปกป้องลูกสาวให้พ้นจากความตายนับเป็นพันๆปีเลยละค่ะหลังจากที่ทางด้านของจักรพรรดิสีชาติขึ้นครองบัลลังก์แล้วนะคะลูกสาวของเขาก็คือหนานเหราซึ่งเป็นท่านแม่ของหนานเหยียนเนี่ยก็ได้ขึ้นนะคะดูแลนะคะตำหนักได้ขึ้นดูแลฝ่ายปีศาจขึ้นมาแล้วก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นนี่แหละค่ะเป็นเจ้าแห่งหนานฝางนะคะเนี่ยคำว่าฝางมาจากคำนี้นะคะหนานฝางจู่ก็คือเป็นเจ้าแห่งหนานฝางนั่นเองค่ะทีนี้นะคะ ตัวแม่ของนางเอกของพวกเรานั้นสวยที่สุดในใต้หล้าค่ะ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สวยที่สุดในใต้หล้าของจักรวาลเนี่ยแหละนะคะ เทพบุตรจุติมารักนะคะ แต่ว่านะคะด้วยความที่เป็นคนซนๆค่ะ มีบุคลิกที่รักอิสระ แล้วก็ไร้ขีดจำกัดนะคะ ก็ชอบดื่ม แล้วก็ชอบแบบลองเหล้าดีๆ แล้วบางทีก็ทำเหล้าหมักเหล้าเองด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วในงานต้นฉบับในนิยายเนี่ยตัวของแม่นะคะ ตัวหนานเหราเองหรือว่าหนานฝังจู่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยนะคะ ใครๆที่แบบเห็นแล้วก็จะรักนาง เพราะนางทั้งสวยด้วย แล้วก็ดูเป็นคนแบบสดใสล่าเริงนะคะ ใครผู้ชายที่มาเห็นเนี่ยก็จะเหมือนกับว่ามีนางอยู่ในหัวใจเสมอมาเลยค่ะ ทีนี้บรรดาคู่ครองนะคะ ผู้ชายที่มาเกี่ยวข้องกับท่านแม่ของนางเอกในสมัยที่ท่านแม่ของนางเอกยังเป็นแบบสาวๆอยู่เนาะก็มีผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้าถึง 5 คนด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆ number 5 ค่ะ 5 คน <laughs> พ่อของหนานเหยียนนั้นนะคะ ก็อยู่ในหมู่ของพวกเขาด้วยนะคะ มาที่คนรักคนแรกก่อนค่ะ เป็นคู่รักในวัยเด็กนะคะ ของหนานเหลาก็คือเจ้ามังกรนั่นเองตระกูลอ้าวนะคะอ้าวกวนหานนั่นเองค่ะ ก็เมื่อตอนอ้าวกวนหานนั้นนะคะ ยังเป็นเด็กอยู่เขาและอาจารย์เนี่ยค่ะคือเขาและตัวของแม่นะคะได้เจอกันได้แบบเรียนรู้ความรู้อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆด้วยกันนะคะ ที่เต๋าเซิงเทียนค่ะเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ทั้งคู่นี้มักจะมีอารมณ์ร้อนค่ะและมักจะหงุดหงิดนะคะโกรธกันค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันค่ะทำให้เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กมังกรกับเด็กปีศาจเนี่ยก็คือมีความทะเลาะกันทุกครั้งที่พบกันเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นศัตรูกันอย่างมีความสุขค่ะ ก็คือไม่ได้ทะเลาะกันแบบจริงจัง แต่ก็ต้องหงุดหงิดใส่กันเอาง่ายๆนะคะ พวกเขานั้นได้ปะมือกันต่อสู้บ่อยมากเลยอะมากกว่า คือเจอกันก็มีการทะเลาะกันเอาง่ายๆนะคะ แต่ว่าพอทะเลาะกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็กลายเป็นความผูกพันมากๆเลยค่ะ ลึกซึ้งลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนที่แบบยังเป็นเด็กๆกันอยู่นะคะ ท่านแม่ของนางเอกเนี่ยค่ะหนันเหลาเนี่ยก็คว้างแบบกระบี่เนาะคว้างไปให้กับอ้าวกวงหานเนี่ยแหละค่ะ แล้วอ้าวกวงหานนั้นก็ฆ่านะคะ ต้องฆ่ากระบี่นั้นนะคะ นี่เมื่อพวกเขาทั้งคือเหมือนกับว่า คือถึงแม้ว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันบ่อย แต่ถ้าถึงเหตุการณ์วิกฤตแล้วเนี่ยทางด้านของทั้งคู่นั้นก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวที่พวกเขาผจญภัยด้วยกันนะคะ พวกเขาไปที่ถ้ำปีศาจเนาะสัญญา แล้วก็ไปพบกับปีศาจนะคะ ซึ่งก็เป็นต้าเหยาเลยนะคะ ก็ทำให้ตัวของทั้งคู่นั้นก็ช่วยกัน แต่ว่าตัวแม่นะคะ ตัวหนานเหล่านั้นก้าวไปข้างหน้าทันเวลานะคะ ก็ไปช่วยชีวิตของทางอ่าวกวงหานเอาไว้ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ทำให้ยังไงดีล่ะ ก็คือหลบหนีไปด้วยกันคราวนี้เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความรู้สึกดีต่อกันค่ะ ทางด้านของนาง คุณแม่นะคะแม่ของนางเอกของพวกเรานั้นก็สามารถจะขึ้นหลังของอาวกวงหานได้แล้วก็อาวกวงหานก็แบบโอ้ยนี่พาไปหลบหนีเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ตอนแรกแล้วเนี่ยก็คือหนานเหลาเองนะคะก็ได้รับบาดเจ็บมากๆเช่นเดียวกันแต่ว่าด้วยความที่มีหัวใจนะคะของหัวใจปีศาจอยู่คอยปกป้องนะคะก็ทำให้ฟื้นคืนขึ้นมาได้นั่นเองนะคะก็แน่นอนว่าคู่นี้นะคะคิดต่อกันและกันในระยะต่อมานี้ในตอนที่โตขึ้นมาก็คือมีความลึกซึ้งสนิทสนมมากกว่าเพื่อนอีกนะคะทีนี้หลังจากนั้นค่ะทางด้านของท่านมังกรเนี่ยอาวกวงหานก็ใช้ปิ่นปักผมไอ้เลือดฟีนิกซ์อันล้ำค่านะคะมาขอแต่งงานนะคะเป็นของมั่นขอแต่งงานกับหนานเหลานั่นเองค่ะนี่หนานเหลาก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของเขานะคะตอบ yes ไปนะคะ Will you marry me นะคะเขาก็ตอบ yes ไปหลังจากที่อ้าวกวงหานนั้นนะคะได้พบกับหนานเหยียนค่ะเขาก็ยังคงไม่ยืนยันว่าหนานเหยียนนั้นเป็นลูกสาวแท้ๆของเขาหรือไม่นะคะดังนั้นเขาเนี่ยก็จึงตอนแรกเลยไม่รู้ว่านางเอกนี้เป็นลูกสาวแท้ๆของเขาหรือเปล่านะคะซึ่งณจุดนี้ก็เดี๋ยวก็มารู้ทีหลังเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ค่ะไอ้ลูกชายของเขาเองนะคะเขาก็มีลูกชายด้วยแล้วเดี๋ยวลูกชายของเขาก็จะมารักทางด้านหนานเหยียนของพวกเราอีกต่างหากนะคะซึ่งณจุดนี้ถ้าถามว่า ท่านมังกรเนี่ยค่ะอ้าวกวงหานนั้นรักนะคะหนานเหลาท่านแม่ของหนานเหยียนมากหรือเปล่าตอบเลยรักมากๆนะคะรักอย่างลึกซึ้งเลยสำหรับคนนี้นะคะมาที่ผู้ชายที่แข็งแกร่งคนที่สองค่ะนั่นก็คือนะคะเจี้ยนฉงเมิ่งเสี่ยวโลนะคะคนนี้ก็เรียกได้ว่าการได้พบกันของทั้งสองคนเนี่ยแปลกมากเลยนะคะก็คือในตอนนั้นเนี่ยท่านแม่หนานของพวกเราในตอนที่สมัยยังสาวๆเนาะออกมาตอนกลางดึกสมัยก่อนค่ะอยากจะไปหมักเหล้าทีนี้จะต้องทำเหล้าชนิดพิเศษโดยใช้น้ำจากแม่น้ำวิญญาณค่ะเอาไปหมักเหล้านะคะทีนี้พอจะออกมาเอาเนี่ยก็พบท่านคือทางด้านของท่านมังกรน่ะรู้ทันนะคะก็ได้มาเจอโดยบังเอิญนั่นเองแล้วก็ปกปิดความผิดของนางที่นางจะมาเอาน้ำไปหมักเหล้านะคะทีนี้หลังจากนั้นนะคะตัวของท่านแม่หนานในตอนนั้นนะตอนสาวๆก็ตัดสินใจเตะค่ะเตะนะคะอ้าวกวงหานเนี่ยลงไปนะคะตกลงไปในแม่น้ำวิญญาณทำให้เขาก็ถูกวิญญาณผีสิงแล้วก็ร้องเพลงนะคะทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ <laughs> เป็นเรื่องราวในสมัยชีวิตวัยรุ่นของท่านแม่หนานนะคะทีนี้แน่นอนว่าทางด้านของอ้าวกวงหานนั้นก็แบบอุ้ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะก็ต่อสู้กันนะคะทะเลาะกันอีกนะคะทางด้านของหนานหลัวเองนะคะท่านแม่หนานเนี่ยก็บุกเข้าไปในโรงอาบน้ำชายโดยบังเอิญแล้วก็ไปชนเข้ากับเมิ่งเสี่ยวโลคนนี้แหละค่ะไปเจอนะคะผู้ชายคนที่สองโดยบังเอิญในห้องอาบน้ำนะคะเมิ่งเสี่ยวโลนั้นนะคะเป็นผู้ฝึกฝนกระบี่นะคะจะให้เป็นเซียนกระบี่ให้ได้มีบุคลิกที่ดื้อรั้นมากๆเลยนะคะก็เรียกได้ว่าพอมอง พอมองตัวของคือใครมาชนวะอะไรเงี้ยก็คือด้วยความหงุดหงิดแล้วก็มองตั้งแต่หัวจะหลดเท้าแล้วก็เท้าจะหลดหัวนะคะ <laughs> เป็นประมาณว่าดูด้วยความเย้ยหยันอะไรประมาณนี้ใครว่านะคะซึ่งณจุดนี้นะคะต่อมาก็คือคนก็มาเห็นว่าอ้าวตายแล้วเข้ามาได้ยังไงนะคะเพราะว่าท่านแม่หนานนี่เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีข่าวลือนะคะลือสะพัดไปที่โลกภายนอกค่ะว่าทางด้านของท่านเนี้ยท่านเซียนกระบี่ผู้นี้นะคะที่กำลังฝึกฝนอะไรเงี้ยค่ะก็โดนทำลายความบริสุทธิ์นะคะโดยท่านแม่หนานหลัวนั่นเองนะคะมีวิธีเลือกอยู่2อย่างนั่นก็คือว่าจะฆ่านางซะหรือไม่ก็แต่งงานกับนางซะอะไรประมาณนี้ค่ะนี่หลังจากนั้นนะคะทางด้านของเมิ่งเสี่ยวโลเองก็เรียกได้ว่าแต่งดีกว่าเนาะมุ่งมั่นว่าเอาว่าไม่ต้องฆ่าก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ต่อมานะคะด้วยความที่ทั้งคู่ก็มีชื่อเสียงในยุทธภพอยู่นะคะก็เลยทางฝ่ายชายก็เสนอว่างั้นเรามาเดทกันแบบเปิดเผยดีกว่านะคะนี่ในระหว่างที่ออกเดทนะคะทางด้านของท่านแม่หนานของพวกเราในตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคะก็ได้เล่าให้ทางด้านของท่านเมิ่งฟังว่ามีสัญญาแต่งงานอยู่นะก็พ่อแม่ของเธอไปทำสัญญาแต่งงานไว้กับเต๋าเซิงเทียนอิงจือเหวยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็บอกไปพร้อมว่าตัวนางเองก็ไม่ได้จะเต็มใจจะแต่งงานค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ได้ถามว่าเนี่ยเมิ่งเสี่ยวโลท่านจะพาข้าแบบหนีไปได้ไหมคือหนีการแต่งงานหลบภัยชั่วคราวอะไรก็ได้นะคะดังนั้นค่ะฝ่ายชายก็เซเยสเช่นเดียวกันนะคะก็เลยจับมือกันหลบหนีไปค่ะนี้โดยธรรมชาติแล้วนะคะทางด้านของเต๋าเซิงเทียนก็ให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมาโดยตลอดเลยค่ะก็เลยเอาในเมื่อฝ่ายหญิงนั้นนะคะจับมือหนีตามกันไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยยกเลิกสัญญาการแต่งงานขึ้นมาค่ะ <laughs> เอาล่ะทีนี้มาถึงผู้ชายคนที่3นะคะนั่นก็คือเต๋าเชิงเทียนนะคะอิงเจ๋อเหวยค่ะโอ้โหตัวนี้จริงๆแล้วเป็นตัวโกงหลักเลยนะคะแต่ว่าก็มีความสัมพันธ์นะคะกับท่านแม่ของหนานเหยียนนางเอกของพวกเรามาก่อนในสมัยที่เป็นสาวๆเนาะอิงเจ๋อเหวยนะคะก็กำลังแบบฝึกซ้อมเขาเรียกว่าอะไรดีฝึกบ่มเพาะอยู่นะคะเขาสายเซียนค่ะก็ทำทางด้านของบำเพ็ญด้านเต๋านะคะที่บำเพ็ญด้านเต๋าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความรู้สึกในเรื่องของความรักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็จะเย็นชาไอ้สายนี้เย็นชานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายอันดับที่3ของแม่หนานของพวกเราแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคนอื่นๆนั่นเองเพราะเขานั้นมีเขาบอกแล้วว่าฝึกวิชาสายเซียนอยู่นะคะก็ทำให้เขาฝึกมานานแล้วก็อายุยาวกว่าคนอื่นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้จะแบบมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาเข้าใกล้ท่านแม่หนานของพวกเรานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะมีสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ผู้ชายเนี่ยต่อมาก็มีความประทับใจนะคะประทับใจแบบว่าใกล้ชิดกับทางตัวของท่านแม่หนานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขานั้น มีคนที่แบบถูกใจในการเล่นพิณด้วยกันนั่นก็คือหนานอี้นะคะซึ่งก็เป็นแบบพี่น้องของ ท่านแม่หนานของพวกเรานั่นแหละค่ะแล้วก็คบกันแบบเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆเลยนะคะมักจะแบบดื่มสุรากันแล้วก็เรียกว่าดื่มชาดื่มสุราแล้วก็เล่นพิณแข่งกันเล่นพิณนั่นเองค่ะซึ่งนะคะความสัมพันธ์นี้ทำให้อิงเจ๋อเหวยนั้นก็มักจะต้องมาที่ตระกูลหนานนะคะก็มา พบกับหนานอี้แล้วก็ได้พบกับทางด้านของแม่หนานของพวกเราในตอนนั้นด้วยนะคะต่อมานะคะทางด้านของถามว่าแม่ของหนานเหยียนของพวกเรามีความประทับใจกับอิงเจ๋อเหวยไหมก็ตอบว่าไม่มีนะคะไม่มีความประทับใจในตัวของอิงเจ๋อเหวยเลยแล้วก็ทุกครั้งที่นางเห็นเขาเนี่ยค่ะก็เรียกได้ว่าหน้าตาเย็นชามากเลยนะคะไม่ได้ให้ความรู้สึกใดๆหัวใจไม่เต้นแรงไม่เต้นรัวประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านอิงเจ๋อเหวยเนี่ยถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของทางเต้าเซิงเทียนตี้ด้วยนะคะเขามีรัศมีออร่าที่น่าเกรงขามค่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไม่ยิ้มไม่แย้มเลยนะคะเขาเป็นเหมือนโอ้จะใช้คำว่าเป็นลุงเหรอคะ <laughs> เป็นลุงที่เคร่งครัดเราเรียกว่าเป็นพี่ชายแล้วกันเอาพี่ชายก็พอ เพราะตอนนั้นก็ยังหนุ่มๆสาวๆกันอยู่เนาะเป็นพี่ชายที่มีความเคร่งครัดมากๆเลยนะคะชอบมาจำกัดโน่นนี่กับท่านแม่นางเอกของพวกเราท่านแม่หนานนั่นเองค่ะก็แน่นอนว่านะคะผู้หญิงที่รักอิสระนะคะชอบไปโน่นนี่อย่างแม่นานของพวกเราในตอนที่เป็นวัยรุ่นก็ไม่ชอบการถูกควบคุมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วณจุดนี้ก็ต้องไม่ชอบนะคะไม่ชอบอิงเจ๋อเหวยค่ะแต่ทีนี้อิงเจ๋อเหวยก็ไม่ได้สนใจทัศนคติของท่านแม่หนานของพวกเราที่มีต่อเขาเลยนะคะก็ถือได้ว่าเขายังคงถือว่าเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาในใต้หล้านี้ก็คือหนานอี้นั่นเองดังนั้นเขาก็เลยดูแลหนานอี้เป็นพิเศษแล้วก็เนี่ยแหละบอกแล้วนะคะแบบเขาเรียกว่าบุญกุศลมันก็แผ่มาถึงท่านแม่หนานของพวกเราด้วยนะคะนี้หลังจากต่อมานะคะหนานอี้นั้นประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่เลยค่ะทางด้านของท่านแม่หนานนั้นก็ต้องไปที่เต๋าเชิงเทียนเพื่อไปขอร้องขอความเมตตานะคะให้ทางด้านอิงเจ๋อเหวยนั้นมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยซึ่งจุดนี้นะคะตัวของแม่หนานของเราไปคุกเข่านะอ้อนวอนอยู่เป็นเวลา3วัน3คืนด้วยกันนะคะก็แน่นอนว่าสำหรับความปรารถนานะคะอันเห็นแก่ตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็ใช้เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้อิงเจ๋อเหวยนะคะซึ่งอยู่ทางสายเซียนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเห็นแก่ตัวมากๆเลยค่ะเขาก็ใช้ประโยชน์จากความไม่เตรียมพร้อมของท่านแม่หนานของพวกเรานะคะจัดการแย่งชิงเอาหัวใจปีศาจของจักรพรรดิสีชาติไปค่ะซึ่งจุดนี้ก็จะทำให้นะคะท่านแม่หนานเนี่ยเสียชีวิตเร็วนั่นเองนะคะมาถึงผู้ชายคนที่4นะคะนั่นก็คือ ปรมาจารย์ปีศาจนะคะเซินลั่วนั่นเองค่ะก็เป็นปกติแล้วนะคะปีศาจก็จะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องมารยาทอะไรเลยนะคะจริงๆแล้วเขามีศักดิ์เป็นลุงเป็นอานะคะของทางด้านท่านแม่หนานด้วยซ้ำไปในแง่ของความอาวุโสนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในตอนที่มีการพูดถึงเรื่องแต่งงานเรื่องมั่นอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังคงขอของขวัญมั่นของขวัญแต่งงานจากทางฝ่ายหญิงอีกด้วยนะคะสำหรับปรมาจารย์ปีศาจเซินลั่วเนี่ยค่ะเป็นคนแบบไม่มีมารยาทเลยนะคะจริงๆฝ่ายเจ้าบ่าวจะต้องเป็นผู้ที่เสนอใช่ไหมเป็นผู้ที่นำสินสอดมาแต่นี่พูดกับทางด้านของจักรพรรดิสีชาติเลยบอกว่าอยากได้อะไรบ้างนะคะ <laughs> เหมือนกับแบบว่าที่ลูกเขยขออะไรประมาณนี้ค่ะต่อมานะคะก็ยังคงแบบยังไงดีต่อมาคือทางด้านของจักรพรรดิสีชาตินั้นปฏิเสธทางด้านของปรมาจารย์ปีศาจเซินลั่วไปนั่นเองนะคะเพื่อที่จะมาทำสัญญามั่นหมายกับทาง เต๋าเชิงเทียนนั่นเองค่ะซึ่งก็ทำให้ท่านเซินลั่วนั้นโกรธมากๆเมื่อรู้เรื่องนี้นะคะนี้ด้วยความโกรธค่ะเขาจึงตัดสินใจตามหานะคะท่านแม่หนานแล้วก็มาบังคับเลยไม่ต้องเข้าพิธีอะไรก็ได้บังคับให้นางแต่งงานด้วยนะคะในเวลานั้นนะคะทางด้านของแม่หนานในตอนนั้นก็เพื่อช่วยลูกหลานของชงหมิงเหนียวค่ะทางด้านของ ชงหมิงเหนียวก็มีความเกี่ยวข้องกับท่านมังกรอีกนะคะอ้าวกวงหานอีกนะคะซึ่งณจุดนี้ ก็คือทำให้ ท่านแม่หนานเองก็ต้องมาพัวพันกับท่านเสินลั่วนี่เองค่ะแล้วเรื่องก็ยังนัวนัวไม่จบนะคะเพราะท่านมังกรนะคะผู้ชายคนแรกโผล่มาด้วยไปที่ถ้ำปีศาจนะคะไปที่ถ้ำปีศาจสัญญาแล้วก็ไปเหมือนกับเอาไปรับของมั่นหมายของเสินลั่วนั่นก็คือตัวที่เป็นตัวผนึกนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่โลกปีศาจโดยที่ไม่มีอะไรกีดขวางนั่นเองนะคะก็สามารถจะแบบเอาท่านแม่หนานเนี่ยออกมาได้เพราะว่าทางด้านท่านแม่หนานนั้นโดนทางด้านปรมาจารย์ปีศาจเสินลั่วนั้นบังคับให้แต่งงานอยู่นะคะซึ่งณจุดนี้นะคะทางด้านของท่านแม่หนานของพวกเรานั้นก็เพิ่งจะลองใช้ความรู้สึกฟื้นคืนชีพจากความตายแล้วก็กำลังจะบำรุงรักษาสุขภาพของตัวนางเองนะคะแต่ว่าตัวนางเองนั้นนะคะก็ไม่รู้ว่าทางด้านเสินลั่วเองก็กำลังตามหานางอยู่เช่นเดียวกันค่ะเสินลั่วนั้นนะคะเป็นคนที่แบบโหยตามติดมากค่ะพอได้ตำแหน่งแล้วนะคะก็คือไม่ได้มาตามเพราะรักมาตามเพราะจะเอาไอ้ผนึกคืนค่ะเขาก็เดินทางมาทางเหนือเพื่อมาระบายความโกรธเรื่อยๆนะคะนี้เขาไปถึงที่ไหนเนี่ยเลือดก็จะไหลลงสู่แม่น้ำไปเลยก็คือเขาฆ่าไปหมดเลยค่ะฆ่าปะฉะดะเจอสิ่งมีชีวิตที่ไหนในตอนที่เขาเดินทางนะคะเขาก็ฆ่าไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่านะคะคนชั่วระดับนี้ก็ต้องถูกจัดการไปค่ะนั่นก็คือนะคะโดนสังหารโดยท่าน ฉู่ซานฟ้านไหซ่งค่ะ นี้ท่านนี้นะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ หลังจากที่สังหารปีศาจสนลั่วได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาพบกับท่านแม่หนานของพวกเรานะคะ แล้วทีนี้ในตอนที่ได้พบกันตอนแรกเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกใดๆนะคะ ท่านแม่หนานก็ไม่ได้รักท่านฉู่ซานฟ้านไหซ่งนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของจักรพรรดิสีชาติเนี่ยด้วยความที่กังวลว่าเดี๋ยวดวงวิญญาณของปรมาจารย์ปีศาจเสินลั่วนั้นอาจจะแบบ เกิดขึ้นมาฟื้นขึ้นมาใหม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยต้องขอร้องท่านฉู่ซานนะคะ ให้ช่วยนั่นเองค่ะ ทีนี้ในตอนแรกนะคะ หลังจากที่ได้ช่วยแล้วเนี่ยก็คือทางด้านนางเอกของพวกเรานั้นก็ได้มาขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณท่านฉู่ซาน แล้วก็บอกว่าได้ทำข้อตกลงว่าเดี๋ยวถ้าหมักเหล้าเสร็จแล้วเนี่ยก็คือหมักเหล้าพิเศษเสร็จแล้วจะให้เป็นของขวัญนะคะ แก่ทางด้านท่านฉู่ซานด้วยค่ะ ทีนี้ต่อมาก็ดำเนินไปถึงการพบกันครั้งที่2ของพวกเขาก็คือวันเกิดของเต๋าชินนั่นเองนะคะ ก็คือที่เต๋าเชิงเทียนนั่นเองค่ะและรองเท้าข้างหนึ่งนะคะ ตัดฉุบเนาะเราเล่าเฉพาะฉากที่เป็นไฮไลท์ของท่านแม่หนานนะคะ รองเท้าข้างหนึ่งของท่านแม่หนานของพวกเราเนี่ยมันหล่นลงไปที่กลางทางโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ นางก็เลยพยายามที่จะใช้แบบเอ้ยจะเก็บมันยังไงดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องเดินกระเพกกระเพกนั่นเองค่ะ ซึ่งในเวลานั้นนะคะ ท่านฉู่เนี่ยค่ะ ท่านฉู่ซานก็เข้ามาโรแมนติกมากเลยนะคะ เข้าไปก้มลงหยิบรองเท้ามาวางใส่เท้าให้กับทางด้านแม่หนานของพวกเราด้วยนะคะ ซึ่งพอแม่หนานได้เจออีกครั้งก็มีความแบบตกตะลึงว่าอ้าวท่านมาเหรอยังจำข้อตกลงได้ไหมที่ทำกันในตอนนั้นอะไรนะคะ ทีนี้ท่านฉู่ซานก็บอกว่าโอ้ยเขามีอายุอยู่มานานมากแล้ว ความทรงจำไม่ค่อยดี เขาลืมไปแล้วแหละนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ ท่านฉู่ซานนั้นไม่เคยลืมนะคะ ท่านแม่หนานเลยนะคะ เรื่องราวนะคะ ปรากฏว่าค่ะท่านรักมานานแล้วนะคะ โอ้ยแต่แล้วหลงรักอ่ะแม่หนานมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่กล้าที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นในตอนที่ แต่ว่าทราบข่าวนะคะ ทราบข่าวข่าวติดตามข่าวข่าวของแม่หนานมาโดยตลอดเลยนะคะ ทีนี้พอเขาได้ยินเรื่องราวที่ว่าเสินลั่วนั้นตามล่านะคะ ปีศาจเสินลั่วตามล่าท่านแม่หนานเนี่ยทำให้เขานั้นก็รีบมาสุดๆเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกนี้นะคะ เขามาเจอแบบมาช่วยเป็นคนแรกเลยค่ะแม้ว่านะคะในตอนที่เขามาสู้กับปีศาจเสินลั่วเนี่ยระดับขั้นของวิชายุทธของเขาระดับขั้นของความ วิชาไอ้จิตวิญญาณอะไรของเขาเนี่ยก็ยังคงมีความแข็งแกร่งไม่เท่ากับของท่านเสินลั่วด้วยซ้ำแต่เขาก็รีบมาเองเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีผู้ชายที่มารักท่านแม่ถึง5คนด้วยกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะจบไม่ดีแม่ถึงต้องอยู่กับลูกสาวแบบนี้ <laughs> แม่ถึงต้องอยู่กับลูกสาวแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าผู้ชายทั้ง 5 ของท่านแม่นั้นนะคะ เป็นผู้ที่ฝึกฝนอยู่ในระดับสูงทั้งนั้นเลยนะคะ มีทั้งที่ดีแล้วก็ที่เลวด้วย คนที่เลวที่สุดก็อยู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นท่านเต๋าจินคนปัจจุบันนั่นเองนะคะ ก็คือเจ๋อเหวยนั่นเองค่ะเนี่ยแหละค่ะ ถึงแม้ว่านะคะจะมีคนแบบที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักหลายคนแล้วก็ตัวท็อปทั้งนั้นของรุ่นนะคะ แต่ว่านางก็รู้ตัวดีว่าหัวใจอ่ะมันโดนเอาไปแล้ว หัวใจปีศาจนะคะ ที่คอยปกป้องให้อายุไขของนางนั้นยาวนานนะคะ ถูกทางด้านเจ๋อเหวยเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็รู้ว่าเดี๋ยวก็จุดจบก็น่าจะมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นแม่ที่รักลูกสาวอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะให้ลูกสาวนั้นได้มีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ไม่อยากที่จะให้ลูกเศร้ามากในช่วงที่ตัวเองนั้นจะต้องออกเดินทางไปแล้ว คือออกเดินทางก็คือต้องจากไปจากโลกนี้แล้วนะคะ เอาละค่ะ แต่ไงแม่ก็ไปนะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เรื่องราวของแม่นี่คือที่สุดแล้วจริงๆนะคะ ส่วนทางด้านลูกสาวนั้นก็เดี๋ยว ยังไงดีก็มีคนรักเพียงแค่คนเดียวแหละ ก็คือรักพระเอกนี่แหละนะคะ แต่ว่าเส้นทางก็ยากอยู่นิดนึงค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ